สวัสดีครับพี่สุนีวันนี้เราไปไหนกันครับ
วันนี้จะพาไปเที่ยวเขาใหญ่วู้
แล้วเราใหญ่ไหมครับ
มึงใหญ่ไม่เท่ามึงอ่ะ
อันยองทริปนี้เราไปเขาใหญ่กันครับทุกคน
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นมือมึง เอาล่ะทุกคนมันถึงเวลาของการจับของขวัญกันแล้วครับ
ปิ้งมอง
1 2 3
นี่อัตตาอยู่นี่อัตตาอัตโนนาโถ
ทีนี้เรามาเขาใหญ่กัน3 วัน 2 คืนนะครับก็จะนอนกันที่อัตตานี่แหละ
อัตตาหิอัตโนนาโถ
ใช่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเอาไปดูห้องกันดีกว่า
โอ้ my god โอ้ย
อุ้ยอะไร
จิ้งจกโอ้ยวายกูตกใจหมดเลย
ผีก็นอนตรงนี้ก็ได้
ไม่ฉันนอนห้องกลางให้
นอนห้องนี้เพราะว่าทุกคนแย่งกันหมดแล้วผมก็นอนคนเดียวสบายๆแล้วก็ได้ห้องน้ำใหญ่ด้วยจ้า สบาย พวกเธอแย่งกันฉันก็ได้นอนเตียงนี้ไปเลย
แต่นี้มันเป็นห้องรวมไง
อันนี้เป็นส่วนกลาง
อันนู้นจะมีเป็นเตียงแบบโอ้ยแค่นี้ก็โอเคแล้ว
อ่ะแล้วฝั่งนี้มีห้องน้ำไหม
มีห้องน้ำ2ห้องเลย คืนเท่าไหร่อ่ะพี่เอ็ม
อุ้ยเสียวมากเลยแก
ไม่แพงนี่ใช่ไหมคืนเท่าไหร่อ่ะ
เหลือคืนละประมาณ5-6 พันกว่าบาทพอใช้เที่ยวด้วยกันแล้วนะ
อ๋อก็ตกคนละพันนิดๆนี่คือไม่แพงของเอ็มนะครับ
โอ้ยโอ้ย
ทำไมตูดเปียกอ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชื่ออะไรนะ
ตาวี
เราอยู่ที่ร้านตาวีฟาร์มครับเขาจะเป็นแปลงผักออร์แกนิกแบบเนี้ยก็คือสั่งเขาก็ตอนนี้ไปประกอบอาหารให้เราเลย
นี่มีนี้ด้วย
นะ
อะไรเอ่ย
ไอ้ Peppermint Field ลูกค้าต้องรักกูแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวมันเห็นมือมึง เขาบอกว่าผักอร่อยมากไม่เหมือนที่อื่นแม้มันมาจากนอกโลก ก็ผัก
แล้วอย่างเงี้ยถึงไม่มี
มันสด มันสดดีมันไม่กรอบเอ้ยมันกรอบมันกรอบแล้วมันไม่เขียวเลยเนาะเหมือนเขาเพิ่งเด็ดมาจากต้น ร้านนี้ชิลมากเลยทุกคน อันนี้คือเป็นแบบวิวจากชั้น2นะ ก็จะเห็นแบบนาของเขาเนาะ อยากให้ทุกคนมาอาหารก็แบบคลีนๆผักๆหน่อยนะครับ ต่อไปเราไปเดินตลาดกันดีกว่า เมื่อกี้ตอนขับรถมา เราเห็นตลาดน่าเดินมาก ใหญ่มาก ไม่รู้ตอนนี้จะปิดหรือยังนะ มันประมาณ5 โมงแล้วตอนนี้ ไปดูกันดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่ไหนพี่มด
ตอนนี้เรากำลังมาเดินตลาดเขาใหญ่ ไม่รู้อันนี้ตั้งชื่อให้เองนะเห็นแล้วมันน่าเดินมาก
มันเป็นตลาดบ้านๆใช่ไหม
ใช่เราดูรถดิ มันต้องเด็ด
เราต้องมีการแสดงคืนนี้แล้ว เลือกคนละชุด
ยืดเหรอ ทำไมต้องทำอย่างงี้อ่ะเป็น challenge หรอ
หัวโขกนะมึง โอ้ยลำบากอ่ะ
ไว้กากัน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับ เราไปกินข้าวเที่ยงเนาะเราจะไปครัวชื่อนานี่
นานี่โอ้พันธิบิดา
ก็คือ
นีน่าไม่ใช่เหรอ
อันนี้น่าเหรอ condition ก็คือต้องโทรไปจองก่อนต้องสั่งอาหารก่อนก็เลยบอกเฮ้ยมันอะไรขนาดนั้น
อันนี้เราจองตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่
ใช่แต่หลายๆคนบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าอร่อยขนาดไหนเนาะ อันนี้ต้องสั่งฟักทองไข่เค็มทุกคนอร่อยมาก
อร่อยมากจริง อันนี้ใช่ไหม
เนื้อดีมากอิ่มมากเมื่อกี้ 4,000 ทุกคนแต่ว่าพูดถึงคุณภาพความอร่อยก็เราก็โอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปหากาแฟดื่มกันดีกว่าแล้วก็อยากจะไปวัดด้วยอยากไปสวนดอกไม้ด้วยไม่รู้จะได้ทำกี่อย่างเด้อ ตอนนี้เราอยู่สวนดอกไม้ข้างหลัง โรงแรมของเรานะฮะ ทำอะไร
โอ้ว้าวพีเค โอ้ แอบดูพี่ โอ้เจ็บโอ้เตะอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ละบ้าละอันนี้น่ากลัวมากเอาล่ะทุกคนมันถึงเวลาของการจับของขวัญกันแล้วครับกำลังคิดกติกาอยู่ว่าเราควรจะทำยังไงในการจับของขวัญเนาะหรือว่าก็จับไปเอาชื่อม้วนๆมีไอเดียไหม ว้าไม่ลุ้นเลย
เราจะไปเล่นอังกรูกันนะครับตุ้ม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 
นาอัวเราจะมาจับของขวัญกันเนื่องในโอกาสคริสต์มาสเนาะ
ใหม่ด้วย
ธีมคืออะไรนะ500 บาทไม่ขาดไม่เกิน
ใช่แต่ทุกคนต้องใส่แขนยาววันนี้
แขนยาวใช่
โอ้ย
อันนี้สองคนไปฉุบ
เอาแต่เธอชนะไงถ้าใครชนะก็ได้จับก่อนไง
โอน้อยออก
โอน้อยออก
น้อย
อ๋อโอเค อุ้ยเข้าใจความหมายวันนี้อันนี้เรื่องจริง1 2 3เอ้าคือจับก่อนแล้วคือจับออกมาเสร็จแล้วอะเราก็ต้องยื่นให้ของให้ใครก็ได้
แล้วเขาก็หยิบต่อไม่ใช่วิ่งไปโชว์กล้องด้วย
มาดูกัน โอ้ ปิ้งมอง
เห็นไหม
ของอีโมด อีควายทำไมกูหนีไม่พ้นเลยวะ
โอ้ยมึงกูขอโทษกูจะซื้ออะไรอ่ะ
อีกูกลัวเลยเนี่ย เครื่องเสื้อมีดอ
ต้องแกะพร้อมกันเลยไง
แกะพร้อมกัน
โอ้ยของกูกระจอกสุดเลยอะอายอะ
เยอะตื่นเต้น
เออ
ใครอ่ะ
ของตรงตรง แม่มึงซื้ออะไรให้กูเนี่ย
น่ารักอ่ะ
ทำพิธีมอบทำพิธีมอบกับกล้อง อ่ะตรงตรงจ้ะตรงตรงจ้ะเอาไปโชว์ให้กล้องเลยจ้ะ
เออว่ะ
ใช่เหรอ
จุนจูน
เฮ้ยกูเย็นกันเลยเนาะ
ทำพิธีมอบทำพิธีมอบมองกล้องมองกล้องเผื่อเอาไปทำปกอาจูนก็ต้องจับได้ไม่เอ็มก็เค
อีตลกอ่ะ
จูนจูนหยิบไปแล้วเนี่ย
ไม่ของใครนะ
ของพี่เค
อุ้ยของพี่เค ทำพิธีมอบมองกล้องด้วยเอาไปทำปก
กล่องคือสวยสุด
ของพี่เคจะได้ใครนะ
มันเหลืออันเดียวไม่ใช่เหรอ เอฟ เหลืออยู่คนเดียวมันก็ได้ของมึงนี่แหละ
ขึ้นจะมีดอ
อาแกะเหรอจะบอกว่างบ500ใช่ไหม EBK ห่อนี้เท่าไหร่นะ
700
คือกระดาษละโบมึงโดนใครหลอก
อย่าว่าฉันนะโม
ไม่จะไม่ว่าอะไรเลย
มึงก็อย่าว่ากูด้วย
กูก็ไม่ดีของมึงของพี่ตรง1 2 3
มึงของกูคือบางหน้าที่ขยะแล้วกินขยะเลย
กูสั่งใหม่นี่กูสั่งมาใหม่
อันเนี้ยมันเปิดได้เดี๋ยว
ไหนจับ
มันพูดได้
มันกัดกัดกัดล่อ
โอ้ยทุกคนของหมดหน้าเราเรื่องของพี่ตรงใช่ปะสวัสดีครับ
ของเอ็ม
ของเอ็มผ้าเช็ดตัว
มึงมันเป็น
อันนี้ของมดให้ โอเคทุกคนบ๊ายบาย ฉันรักเธอ
บินไม่ได้
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ บ๊ายบาย Merry Christmas
ไม่ตอนนี้กูงงอยู่ว่าของกูไม่ใช่หรอ ไม่คิดว่านี่คือแบบวันธรรมดา นี่เรามากันธรรมดาอะ
คือ
ก็คือก่อนกลับบ้านแล้วก็มาไหว้พระเป็นสิริมงคลเอ้ยดูมีสาระปะ
วันเกิดตัวเองนี่เข้าวัดหรือยัง
นี่ไงวันนี้ไง
<laughs> เลยมากี่วันละ
เลื่อนมาเรื่อยๆเลยมา 3-4 วันเอง
คือวันนั้นน่ะไปกินข้าววันเกิดแล้วก็บอกว่า ไปทำบุญลงศพกันเถอะ กูไม่มีตังค์แต่พอผ่านมา10 นาทีซอยไหมกินเหล้า
ไม่ทุกคนจะบอกว่าวันนั้นน่ะเราไปกินข้าวเราหมดออกเงินสดไปก่อนแล้วคือทั้งในกระเป๋าตังค์มันไม่เหลือแล้วไงจะยืมเงินเพื่อนทำบุญมันก็ไม่ได้ก็เลยเลื่อนมาวันนี้ก่อน เราไม่หมดไง
ตู้ธนาคารคือหันไปอ้าวอยู่ กูงง
เขาบอกว่าตรงนู้นเป็นยอดอยู่นู่น
ไม่เห็นยอดเลยอ่ะ ไม่ได้ไกล
วิวเหมือนกัน อุ้ยแต่วิวสวยมาก ใครบอกมีลิฟต์ วันนี้เรามากินกาแฟซะหน่อยครับที่ดีนิโลกาเนาะก่อนกลับบ้านจะได้แบบตื่นพี่สุนีเริ่มง่วงแล้ว แบตหมด เรากลับมาถึงกรุงเทพกันอย่างสวัสดิภาพแล้วครับ จบไปแล้วกับทริปเก็บตัว ROV ก็คือจะลงแข่งจ้ะไม่จริงนะทุกคนแต่ว่าเล่น ROV กันเยอะมากทริปนี้ ถ้าใครชอบให้มดทำคลิปไปเที่ยว หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับเราก็จะทำบ่อยๆเพราะช่วงนี้มดอาจจะเที่ยวบ่อยหน่อย บ๊ายบาย